โนดพูนสวัสดิ์เล็กหรือกาแฟ อายุว่าสิบปี อ๋อนี่น้องนี่นะอ๋อแข็งนี่นะ ตอนนี้พูนสวัสดิ์ ตัวนู้นอ๋อครับครับมันจนตอนที่ที่กี่วันแล้ว
เจ็ดครับ
เจ็ดหนึ่งกับนั้นกาวีแกชื่นว่างไรดีนะ
ครับผม
ผีมันตอนนี้เลี้ยงอยู่ทีเดียวกันไหม
อยู่ที่เดียวกันครับ
ครับเราเคยได้ยินโนดพูนสวัสดิ์โนดพูนสวัสดิ์กับนาเด่น
ครับ
ตัวนี้คือตัวน้องมันใช่ไหมครับตัวน้องมันเลยตั้งชื่อว่าโนดพูนสวัสดิ์เล็ก วงเล็บว่าไอ้กาแคว ครับกาโนดพูนสวัสดิ์เล็กวงเล็บว่ากาแควกาสอบถามเลยเป็นวัวเคยชนมาบ้างหรือยัง
ไม่ครับ
เป็นวัวไหมครับท่านผู้ชมครับน้องเขายืนยันว่าเป็นวัวไหมชนถองจนไรก็ไม่เคยชนนะ
ไม่ครับ
ไม่เคยชนถองมาเปิดวัวครั้งนี้ครั้งแรกนะแต่อายุวัวก็ค่อนข้างจะดีกว่าของเขานิดนึง
ครับ
ของเขากาไม่ถึงสิบปีแต่ก็เราอายุสิบปี
ครับ
ถึงเสร็จแล้วที่ที่เป็นเบอร์ของเขา ที่เราชนกันได้ถึงเขาชนมาท่ามกลางแล้วเราก็เขาแพ้ไม่มาที่ตามมานะแพ้มาจากนาบิลล่าส่วนตัวนี้ก็กาวัวไม่ทอดดามว่าปะนั้นเอาทีนี้ครับพูนระวัดใหญ่หมายถึงว่ามันชื่อโนตพูนระวัดที่สันกับนั้นกาวีกามาทุกครั้งเวลาชนนั้นครับ อยากข้อถามมันมันเป็นยาติโกโหที่กลางทางไรไหนครับ
ใช่แม่มันครับ
ใช่แม่มันเป็นผีกับน้องนะ
ครับ
เอาแม่เดียวกันเป็นเป็นหวานเป็นผีกับน้องนะ
ครับ
ผีมันคือโนดพูนระวัดนั้นชนไปกี่วัวนะครับ
เจ็ดครับ
ผีตัวนี้นะชนเจ็ดวัวไม่เคยแพ้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เคยแพ้ตึงนี้น้องกำลังจะเดินเดินก้าวตามรอยผีนะว่าแบบนะก็ การนี้คือ ตัวน้องกับตัวผีก็คือโนดพูนระวัดเฉยๆตั้งแต่นี้มีโนดพูนระวัดเล็กโนดพูนระวัดจูเนียร์กับนาเด่น <laughs> การถ้าเป็นมวยกับโนดพูนระวัดน้อยได้ตำหนองนะครับกาก็เชิญท่านมาพิสูจน์กัน แล้ววันนั้น ควายชนะนะนาเด่น ควายชนะนี้รับเสื้อสามารถ รับเสื้อสามารถจากท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์แดงท่อนรามจังหวัดกระบี่ครับก็ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ประสิทธิ์เป็นเจ้าของแดงท่อนรามครับชนมาเยอะแยะแล้วแดงท่อนรามครั้งสุดท้ายก็แพ้แต่ว่าครับก็ได้หมอบเสื้อและก็ทีวีซีมาให้หนึ่งเครื่องกาวงเล็บว่าก้าแควนี่ครับควานพอรู้ไหมครับคำว่าก้าแควมันมีที่มาที่ไปเป็นเพื่อ
ที่มันครับเป็นกาแฟ
อ่าที่มันเป็นกาแควนะเด่นครับ กามีคำจะเลยแล้วนะครับ เมื่อเดียวเราไปเยี่ยมของโน้นมากับของเขาก็บอกว่าไทยที่เรียกไอ้เหนื่อยนะครับว่าเขาวงเล็บไอ้เหนื่อยก็ก็บอกตามตรงว่ามันกินไม่หยุดกินไม่เหลือกินได้ทั้งวันอ่านั่นก็เรียกไอ้เหนื่อยซึ่งอันนี้ซี่มันกาแควกับไม่ได้บอกยี่ห้อแต่ว่านะ <laughs> เอาขอบคุณน้องตาต้องมาครับขอบคุณขอบคุณช่วยกันทางที่ท่านในวงการด้วยชนครับ